ณิชา นุ่งชุดวาบหวิวไม่ผ่าน แต่ชุดล่าสุดนี้แซ่บอยู่ถูกใจโตโน่สุดๆ นักแสดงหน้าใสมากความสามารถ ณิชา ณัฏฐณิชา ดังวัธนาวณิชย์ ที่ได้ขึ้นแทนนักแสดงสุดฮอต งานรุมพรึบจนมีแฟนคลับติดตามทั้งประเทศ อีกหนึ่งช่องทางที่เราสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้ก็คือ Instagram แอท ณิชา ก่อนหน้านี้ณิชาได้โพสต์ภาพสุดวิวในชุดเผยแผ่นหลังขาวเนียน ประหนึ่งเป็นชุดเข้าครัวชงกาแฟ ท่ามกลางคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับต่างฮือฮาชอบอกชอบใจ แต่เหมือนว่าโตโน่จะไม่ปลื้มชุดนี้ ถึงกับบอกว่าขออนุญาตไม่กดไลค์ครับ จบนะ วันนี้เราจะพาไปส่องภาพที่ผ่านเฮียโน่กันค่ะ ว่าจะต้องชุดประมาณไหนถือว่าผ่านลงได้และกดไลค์รัวๆกันด้วย ก็จะเป็นภาพด้านล่างนี้ไปชมกันเลยจ้า